สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตสนามใหม่นะครับ อันนี้มีติดไฟเรียบร้อยนะครับสองฝั่ง นี่ก็เป็นน้องไอซ์นะครับ ฝึก sandbag อยู่นะครับใน EP ติดตามได้นะครับน้องไอซ์ได้ไป1 EP ละ
บ่ไปเหยียบเลย
นี่อาจารย์โจนะครับทำการรดน้ำรดสวนอยู่นะครับ สนามของเราก็มีทุกอย่างนะครับ มะยมกะเพรา มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอนะครับ
มะพร้าวส้มโอ
มีทุกอย่างนะครับ
พริกไทยแตงโมชัยโยโหย
อันพุ่มๆนี้ มะละกอนะครับไม่ใช่ต้นกัญชานะครับเป็นมะละกอนะครับ
กัญชารุ่นใหม่ชนิดใหม่
ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอาจารย์นาทีนะครับฝ่ายดูแลเกี่ยวกับพืชผักสวนครัวนะครับ ปกติสอน วิทย์สอนคณิตนะครับ
แผนกคนสวน
แต่มาอยู่บ้านนี้ ทำการเกษตรปลูกได้สวยงามมากครับแต่ละต้น ครับอาจารย์โรงเรียนเมืองแปดนะครับ รีวิวสนามก่อน1 นาทีผ่านไป ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าใบอะไรนะพี่สน นี่ผักอะไรนะ
แมงลัก
ใบแมงลักนะครับใบแมงลัก
หรือภาษาอีสานใบอีตู
อันนี้ต้นมะเขือครับ อันนี้มะเขือ มะเขือพวงมะแข้งนะครับมะแข้งไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงนะครับ นี่ก็จะเป็นมะละกอ นี่มีแต่อาจารย์นาทีนะครับปลูกไว้นะครับเนี่ย เพียบเลยครับ พืชผักสวนครัว นี่ดาบพยายามนะครับวันนี้มาตั้งแต่5 โมงเลยครับ เพื่อมารอการเล่นนะครับ พร้อมนะครับวันนี้ใคร ช่วงนี้ใครมาพัทยานะครับถ้าว่างให้เข้ามาสนามได้นะครับตอนกลางคืนสามารถเล่นได้แล้วนะครับ มีไฟแล้วนะครับผม นี่ก็น้องเซนนะครับเด็กในชมรมนะครับ โอเคนะครับขอจบการรีวิวสนามอัปเดตสนามเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ